สวัสดีครับอยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับเจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้มาอยู่กับเจ้าสามสองศูนย์ เวอร์ชันสองหรือ สามสองศูนย์ วี ทู ครับนี่ คุณปู่ยังแจ๋วเอตักหินคลุกครับ ใส่ดำ สิบล้อรถพ่วง ใส่รถพ่วงครับ ก็ ตัวลูกก็เอามาเทไว้ข้างนอก ตัวแม่ก็เอาไปเทข้างใน แล้วก็วิ่งตอนเดียวเนาะ เพราะว่าข้างในมันแคบ สามสองศูนย์ เวอร์ชันสองนี่ แก่แต่ก็ยังแรงครับนี่ปุงกีหกฟันด้วยนี่ หรือ แอร์เย็นเพลงเพราะ <laughs> แอร์เย็นเพลงเพราะเขาว่า ร้องเอาเองไป แอร์เย็นคือนี่ครับ ช่วงนี้ลมแรงเนาะ แอร์ธรรมชาติ แอร์ธรรมชาติ วันนี้ได้ออก จาก เขาเรียกว่าอะไร ออกจาก ออกจาก คิดไม่ออกแล้วกันเนาะ ออกจากแผ่นปูน ซึ่งได้อยู่เฝ้ากองหินกองทราย นานหลายปี ได้ออกมายืดเส้นยืดสายข้างนอกบ้างครับนี่ ยังเฟี้ยวฟ้าวเหมือนเดิม เฟี้ยวฟ้าวเหมือนเดิมครับ จัดเต็มอุ้ม และเต็มกล่อง <laughs> นี่ครับตั้งรับด้วยเจ้า F สิบแปด แต่งครับ อดีตเคยเป็น F สิบแปด เดี๋ยวนี้เขาเป็น ซีรีส์ห้าร้อย เรื่องพลังม้าไม่ต้องพูดถึงครับ แรง เพราะว่าเราอัปเกรดมาใหม่หมด ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ หรือจะเป็นเกียร์ และเฟืองท้าย อัปเกรดมาหมดแล้วครับ เจ้า F สิบแปด แต่ง จัดไป สายแบกเออ ไม่แบกไม่ใช่เรา <laughs> เอาให้พังกันไปข้างหนึ่ง ไม่รถก็ถนนแหละ อ่าแค่นี้แหละ ไป F สิบแปด แต่งครับ นี่ จื้อใครมาปลดลูกไว้นี่นี่ เย้เนาะ สามสองศูนย์เวอร์ชันสอง จัดให้ครับ นี่ ได้ออกมาเปิดหูเปิดตาเขาหน่อยเจ้าสามสองศูนย์ วี ทู จากที่เฝ้ากองหินกองทรายนานหลายปี คิวต่อไปก็สองห้าสองเจ็ด ฟูโซ่ สองห้าสองเจ็ด มาเลย ฟิล์มออกจะลายๆหน่อยครับภาพอาจจะ มัวหมองนิดหน่อย เพราะว่าฟิล์มเรา หมดสภาพแล้ว ตั้งแต่ ไหนไม่รู้ครับนี่ฟิล์มนี้ น่า น่าจะ เป็นสิบกว่าปีแล้วแหละฟิล์มกรองแสง ติดโหลดนิดหน่อยครับ จัดเต็มอุ้มนี่ เอ้ยเบรกหน่อยเบรกหน่อยตะเลิด <laughs> ตะเลิดครับตะเลิด คุณปูแรงจัดเบรกไม่ติดเลยเอวนี่ อากาศ เย็นๆอย่างนี้ ก็ยังเฟี้ยวฟ้าวอยู่คอยดูสายๆหน่อยอากาศร้อนจะเป็นยังไง รถในตำนานครับนี่ ตำนาน ตำนานหรั่งเกรดเดอร์ ตำนานที่ว่าคือเราขับคันนี้ คันแรกที่เราเข้ามาอยู่บริษัทนี้ครับ ปีไหนจำไม่ได้หลายปีมาก <laughs> น่าจะเป็นปีสี่สี่หรือเปล่า น่าจะสี่สี่ครับ ตอนนั้นคันนี้ยัง กริปอยู่ ปีสี่สี่ห้าสี่ หกสี่ ตอนนี้หกเก้าแล้ว ยี่สิบห้าปีหรือเปล่าเนาะ ห้าสี่หกสี่ บวกอีก ห้า ยี่สิบเก้าปีเอ้ยยี่สิบเก้าปียี่สิบห้าปีครับ นี่ ที่เรา เข้ามาบริษัทนี้แรกๆครับขับคันนี้แหละยี่สิบห้าปีที่แล้ว โอ้ ยี่สิบห้าปีก็ ถือว่านานเหมือนกันเนาะ เขาก็ยังใช้งานได้ดีครับนี่ ไป เออ สองห้าสองเจ็ด ฟูโซ จัดเต็มกล่องเหมือนกัน <laughs> ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามครับ นี่ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณที่ ผู้รับชมครับ สวัสดีครับ